สวัสดีวันเสาร์ครับ สรุปอาหารใน1สัปดาห์ที่เราไปซื้อมาวันนี้จะเหลืออะไรบ้าง สวัสดีน้องบีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ มีอะไรเหลือบ้างอาทิตย์หนึ่งที่เราไปซื้อมากิน มีหยังเหลือแน่เออเว้าภาษาลาวเฮา
มีไข่
เด้นี่ยังเหลืออันหนึ่งอาทิตย์เนาะกินมาตั้งแต่วันจันทร์เนาะ
แม่นจ้ะมีไข่
เหลือไข่เนาะ
แม่น
เหลือไข่
เหลือไข่อีก
เหลือไข่แล้วก็ผัก
เหลือเห็ดเข็มทองนิดหน่อยค่ะพี่น้อง
เห็ดเข็มทอง
แล้วก็
เห็ดเข็มทอง
ผักนิดเดียวพี่น้องเบิดเก่งแค่
กับหนึ่งอาทิตย์1,000 บาทนะครับหนึ่งอาทิตย์1,000 บาทที่เฮาใส่ซื้อแนวกินพี่น้องก็สิเบิดตีนไก่เบิดเนื้อเบิดหมูเนาะเหลือนี่พี่น้อง
ใส่บัว เหลือไข่
เหลือไข่
แล้วก็ผัก
แล้วก็ผัก
หน่อยหนึ่ง
ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเนาะนี่เฮาสิเอากล้วยไปนำเฮ็ดกินเฮ็ดอาหารกินยามเช้านะครับแล้วก็ไปซื้อข้าวกินตอนพักเที่ยงยามเช้าเฮาบ่ได้กินข้าวเช้าบ่อาหารเช้าเฮาบ่ได้กินเนาะเฮากินแค่สองมื้อก็คือยามเที่ยงกับยามแลงพี่น้องตั้งงบ 1,000 บาทซื้อแนวกินมาเฮ็ดกินเองนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์สรุปก็เหลืออยู่เหลือไข่แหละพี่น้องหลักๆเหลือไข่เนาะวันนี้เราก็สิไปเฮ็ดงานยามเช้าแล้วพี่น้องครับใส่งบประหยัดครับกินมื้อกินซื้อข้าวมื้อละ50บาท60บาทนะครับเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานยามเช้าครับพี่น้องผ่านไปอีกแล้วพี่น้อง1สัปดาห์ไปเปิดเลยค่ะ1สัปดาห์พี่น้องวันเสาร์อีกล่ะนะครับอ่ะถือหน่อย
แป๊บนึง
<coughs> ออกไปงานยามเช้าครับพี่น้องสวัสดีวันเสาร์ครับพี่น้องผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นนะครับเนาะมีรถใหญ่ไปครับพี่น้อง
เอารถยนต์ไป เพราะว่าเราจะเอาของจากที่อู่มาพี่น้องเอ้ยมือบัง
แล้วถุงเอาไหม
ฮะ
ถุงเอาไหมเอาไหม
เอาลืมไปขี้ลืมจริงๆเลย ปลดล็อกให้หน่อย ยังไม่ปลดเลยโอ้ อึบ โอ้ยน้อง ของเยอะของเยอะ
สวัสดีวันเสาร์ครับพี่น้องมื้อนี้ สิ้นสุดสัปดาห์พี่น้องก็ เดี๋ยวสิสรุป รายจ่ายที่เราใส่ไปใน1สัปดาห์ที่เราตั้งงบ 1,000 บาทในการซื้อแนวกินครับพี่น้อง ก็ผ่านไปครับตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันนี้ก็วันเสาร์ครับ เราก็เฮ็ดแนวกินคู่เช้าไปกินนะครับ อาหารที่เหลือ ที่เรากินมานี่ก็คือตอนนี้ที่เหลือเห็นคือไข่ครับพี่น้องเหลือไข่กับผัก จริงๆแล้วมื้อนี้น้องบีอ่ะ จริงๆเขาต้มไข่ทอดไข่ก็ได้แต่ว่าถือว่าเป็นการ ให้รางวัลเจ้าของครับพี่น้องหรือว่าเพื่อให้มันบ่ตึงหรือว่าบ่ให้มัน ตึงเกินไปในการทำภารกิจเฮาเนี่ยครับ น้องบีมื้อนี้ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ เรากินว่ามื้อนี้อยากเปลี่ยนกินก๋วยเตี๋ยวนะครับก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินยามเช้าครับมื้อนี้น้องบีตื่นยามเช้าบ่ได้เฮ็ดยามแนวกินไปกินข้าวเที่ยงอยู่ที่ทำงานครับมื้อนี้น้องบีก็เลย บ่ได้เฮ็ดอาหารแต่ว่าสรุป โดยรวมครับ1อาทิตย์เนี่ย เขาใส่จ่ายมื้อละ <coughs> ประมาณบ่เกิน100บาทครับ บ่เกิน มื้อละ100บาทพี่น้องประมาณ55ถึง60บาทนี่แหละ
ถนนโล่งค่ะพี่น้องวันเสาร์มื้อนี้ รถยนต์ไม่มีสักคันเลยมีแต่รถมอไซค์ จริงๆน้องบีมักกินก๋วยเตี๋ยวแห้งๆค่ะพี่น้องแต่ว่า บ่ได้กินช่วงนี้ กินแต่ข้าว จริงๆนั่นกินทุกมื้อก็ได้ก๋วยเตี๋ยว ก็เลยเปลี่ยนแบบมาเป็นอาทิตย์ละสองเทื่อกินทุกมื้อร้านเปลืองเงินค่ะพี่น้อง โอ้ my god อะไรอยู่ในตูดฉันนี่ เอาไปทำอะไรเนี่ยไม่ได้ใช้หรอ
รถนี่รถพอพูดปุ๊บไหลมาไหลมาเลย ตอนเสาร์ต้องเพื่อเวลาในการขับรถนะพี่น้องต้องเพื่อเวลาครับบ่เพื่อเวลานี่ มันจะเร่งรีบพอเร่งรีบปุ๊บเนี่ย อัตราในการเกิดอุบัติเหตุมันก็จะสูงครับพี่น้อง สำคัญ พี่น้องบ่ได้เดินทางไปไสมาไสกับเพื่อเวลาไว้หลายครับพี่น้อง ตรงที่ บ่เฮาบ่ต้องไปจำเป็นต้องไปโทษเขาหรือว่าโทษเฮาหรอกครับพี่น้อง
เมื่อกี้นี่ป้ายเดือนต้นหรือเปล่า
เนี่ยมันเกิด
ลืมดู
อุบัติเหตุยังไง เพื่อเวลาครับพี่น้อง มื้อนี้สุดสัปดาห์แล้วพี่น้องในการทำ <coughs> ภารกิจหรือว่าการที่เฮา เฮ็ด แต่ละอย่างภารกิจนั่นแหละพี่น้อง เฮาก็ต้องให้รางวัลกับมันนะครับพี่น้อง ให้รางวัลกับสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ คันบ่ให้รางวัลเลยมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มันซ้ำซากนะพี่น้อง มื้อนี้ก็คือว่าน้องบีเองก็อยาก กินอาหาร แบบใหม่แน่นะพี่น้องครับบ่ได้ใหม่ดอกพี่น้องแต่ว่าบ่ได้กินแนวเก่าซื่อๆนะ น้องบีก็ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยว ครับก็ถือว่าเป็นการ เฮ็ดให้ ชีวิตบ่ ตึงแล้วก็ เครียดเกินไปนะพี่น้องเครียดเกินไป สวัสดีพี่น้อง ยาม เสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า คือช่วงนี้ก็ สภาวะเศรษฐกิจ การเงิน อาชีพการงานนะพี่น้องนะช่วงนี้ก็ ยังมีหยัง save ได้ก็ save ครับพี่น้องเพราะว่า ประเทศไทยเฮาตอนนี้ก็ เฮาเห็นกันอยู่แหละอาหาร เงินเฟ้อนะพี่น้องเนาะเงินอาหารก็แพง แล้วก็ การหาเงินก็ลำบากเพราะว่า AI ได้เข้ามาแบ่ง แย่งอาชีพของเฮาคุมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่า หลายๆระบบเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ทางธนาคารเอง AI ก็ เขามาเฮ็ดเขาก็ <coughs> อาชีพพนักงานธนาคารก็ถูกไล่ออก เพราะว่า เขาเจ้าก็เอา AI เข้ามาจัดการแล้วก็อีก ระบบหนึ่งก็ระบบ <coughs> call center call center บ่แม่น call center อาชีพพวกขโมยเงินเด้พี่น้อง คือพวกรับโทรศัพท์นี่พี่น้องรับยามเฮาโทรไปถามเรื่อง ประกันเฮาถามเรื่องธนาคารอิหยังเนี่ย เขาเจ้าสิเอาพนักงานในส่วนนี้ออกพี่น้อง เขาโทรออกไปปุ๊บมันจะเป็นAI เว้า อธิบายให้เราฟังพนักงานในส่วนนี้ก็ ถูกลดอัตราในการจ้างไปพี่น้อง ก็เลยเฮาเลยมองว่าบางทีอีหยังที่เฮาสามารถที่ save ได้ อีหยังที่เฮาสามารถประหยัดได้ เฮาก็ มาเฮ็ดนะพี่น้องเนาะนี่ก็เฮ็ดกับน้องบีในส่วนของการประหยัด ค่าใช้จ่ายนะพี่น้องเฮาก็มองว่าค่าใช้จ่ายในส่วนใดที่เฮา ตัดออกได้นะพี่น้องเนาะอย่างผมเองก็ ในส่วนของการ เลิกดื่มเบียร์นะพี่น้องเนาะ เลิกดื่มมานี่ก็เดือนที่4พี่น้องนี่ก็เดือนที่4 <coughs> ผลที่เห็นชัดเจนก็คือหนึ่งแหละครับก็คือประหยัดเงินนะพี่น้องเนาะในการเลิกเบียร์นะพี่น้องเนาะ เลิกเบียร์ สองก็คือมีเวลาหลายขึ้นนะครับในการเลิกเบียร์มีเวลาหลายขึ้นในการออกกำลังกายเวลาในการ อ่านหนังสือ หาความรู้ใหม่ๆ เวลาในการทำงานนะพี่น้องเนาะ นี่การเลิกเบียร์นะครับแต่หลักๆก็คือ ประหยัดเงินนะพี่น้องเนาะ หลักๆเลยก็คือ การประหยัดเงิน อิหยังที่มันบ่จำเป็นเฮาก็ตัดออกพี่น้อง อิหยังที่มันจำเป็นเฮาก็เอามาพิจารณาแล้วก็เบิ่งไว้ นะครับ นั่นก็คือ หลักการในการ ประหยัดเงินนะครับเนาะ ประหยัดเงิน เก็บออมเงินนะพี่น้องเนาะ เพื่อ ความสุข ความมั่นคง สุขภาพจิต สุขภาพกายนะพี่น้องเนาะ ของ ตัวเฮาเอง วางแผนระบบการเงินครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามา รับชม นะครับ ในช่องเฮา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับพี่น้อง มื้อนี้กะเอารถใหญ่มา เพราะว่า เฮา มีภารกิจวางแผนว่าเฮาสิเอา ว่าอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าสิ่งของเนี่ยเข้าบ้าน นะครับเนาะ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป เฮ็ดตามแผน เฮ็ดตาม ระบบระเบียบไว้พี่น้อง ใช้ชีวิตก็คือวางแผนให้มันรัดกุมกะ ถือว่าปลอดภัยที่สุดพี่น้อง คันใช้ชีวิตลอยๆ หรือว่าใช้ชีวิตแบบบ่วางแผน เฮากะ จับต้นสายปลายเหตุอิหยังบ่ได้ ยามมันเกิดนั่นเกิดนี่ขึ้นปุ๊บก็มีแต่แก้อย่างเดียว แต่ว่าคันแม่นเฮาวางแผนไว้ปุ๊บ เฮาเฮ็ดตามแผนเฮา ปัญหามีก็เป็นปัญหาที่เล็กน้อย ครับ สำคัญก็คือปัญหาเรื่องการเงินแหละพี่น้อง เฮาก็เฮาวางแผนไว้ตามระบบระเบียบนะครับเนาะ ว่าใช้จักบาทมื้อนี้ ใช้แบบนี้มันก็ตามนั้นเลยครับพี่น้อง แต่ถ้ามีคลาดเคลื่อนก็คลาดเคลื่อนไปบ่กี่บาท ครับ เป็นขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไส อยู่ไสเห็นในคลิปเฮาก็ฝากคอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ ฝากซับสไครบ์ ฝากกด ไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เริ่มเฮ็ดงานวันเสาร์ครับ สิ้นสุดสัปดาห์ อีกสัปดาห์หนึ่งผ่านไปพี่น้อง ใกล้สิ้นเดือนแล้ว ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับเนาะ เอาน้องบีฝากพี่น้องนะ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ฝากเป็นกำลังใจให้อย่างเดียวจ้ะพี่น้อง ยอดวิว บ่มีเลยพี่น้อง ช่วงนี้ฝากคอมเมนต์แหน่เด้อ จ้า เบิดบ่
ครับ ครับเนาะพี่น้อง ปิดคลิปครับผม
ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีจ้า ฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้ว